เราเรื่องพระธาตุนะครับ
คุณอย่าเป็นคนอะไรฮะ
เรื่องพระธาตุนะครับพร้อมที่สุด
เรื่องพระธาตุเนี่ยครับคือธรรมยุทธ์เราเนี่ยถือพระธาตุเป็นหลักนะ
ครับผม
หลวงปู่มั่นหลวงอะไรเขามีพระธาตุทั้งหมดบางคนผมก็เป็นพระธาตุมาด้วยการโฆษณาตั้งกระทู้ขึ้นมาคุณก็รู้ว่าเป็นใครตั้งกระทู้ขึ้นมาแล้วก็คนมาด่าพระด่าพระด่าพระแล้วเอาแคปหน้าจอแล้วก็ด่าผมอีก โดนอย่างนั้นก็โดนครับ
ประมาณ3 คน
3 คนครับ
ข้อหานี้คือข้อหาเดียวก่อน
มีนมาในการโฆษณาครับ
ท่านครับถ้าสมมติว่าอย่างข่าวเราออกนะคือ
เราไม่ได้กล่าวหาใครนี่เราไม่ได้เอ่ยชื่อใครไงผมก็กลัวนักข่าวไง
ไม่ผมกลัวว่าถ้าเขาเม้นลงมาแล้วมันไม่น่าจะมี
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับเราเสนอข่าวไม่เกี่ยวครับ
ครับผมกลัวว่านามิจะฟ้อง
เพราะว่าคืออย่างนี้ ครับการโพสต์ข้อความ หมิ่นประมาทเขาโดยไม่ได้เอ่ยชื่อ โดยไม่ได้เอ่ยชื่อนะแล้วคนมาคอมเมนต์ใต้เนี่ย ไปกระทุ้งว่าเป็นใครเนี่ยผิด แต่ถ้าการเสนอข่าวสื่อมวลชนต่อสาธารณชนเนี่ยและการคนมาว่าไม่เป็นไร ผมทำคดีเสแดงอะครับคดีเสแดงเมื่อจำได้ไหม เว็บไซต์เสแดง .com อ่ะโพสต์ข้อความด่าท่านเสรี ไม่เอาเอ่ยชื่อนะแต่ว่าคนคอมเมนต์ก็ไปลบจนกระทั่งฟ้องติดคุกอะครับ คือข้อความที่คุณโพสต์มันหมิ่นประมาทไง แต่นี่ไม่ใช่อันนี้ก็มาเสนอข่าวแล้วพี่ก็ไม่ได้เอ่ยใครไง ไอ้ที่เราพูดนี่คือข้อเท็จจริงข้อกฎหมายที่มีอยู่จริงที่เราดำเนินการจริง เราก็ไม่ได้แตะว่าเราจะนั่นคนนี้เราก็ไม่ได้บอกอะไรเราก็บอกแค่นี้ว่าดำเนินคดีกับใคร
เพราะว่าคนที่มันมองแล้วมันดูเราเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ก็จะแบบว่าไปยื่นเรื่องความประมาณวันไปยังไงคะ
อ๋อเดี๋ยวพี่บอกในเพจ ต้องทำเพื่อทำให้เป็นเรื่องอย่างไม่เช่นนั้นนี่นะครับ
ภายในอาทิตย์หน้าอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อาทิตย์หน้าเนี่ยกลับไปก็ร่างฟ้องคืออาทิตย์หน้าเนี่ยเราก็จะฟ้องนะครับเพราะว่าตอนนี้ร่างตอนนี้เอกร่างฟ้องเสร็จแล้วเหลือแต่ ที่อยู่ชื่อจริงที่อยู่เพราะว่า ชื่อจริงเนี่ยอย่างเช่นอีกคนหนึ่งอะไรนะ ไอเป็นภาษาอังกฤษอะเราต้องไปหาชื่อมันชื่ออะไร อีกสองคนเรารู้อยู่แล้วเราไปหาได้ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยจริงๆมันไม่ควรจะเกิด ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของพระธาตุก็ดีเกี่ยวกับเรื่องการสูบบุหรี่ก็ดีเนี่ยอย่างที่บอกไงว่า ใครก็สูบและเขาก็สูบในที่ละโหฐาน ไม่ใช่ทั้งวัดนะครับ มันมีเขตพุทธาวาสสังฆาวาส อันนี้เป็นเขตสังฆาวาสเป็นเขตที่ท่านอยู่ ท่านจะขี้ท่านจะเยี่ยวท่านจะเปิดท่านจะอะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณเหรอครับ เอาความจริงไง คุณอย่าเป็นศรีธนญชัย
เราเรื่องพระธาตุนะครับ
คุณอย่าเป็นคนอะไรฮะ
เรื่องพระธาตุนะครับพร้อมที่สุด
เรื่องพระธาตุเนี่ยครับคือธรรมยุทธ์เราเนี่ยถือพระธาตุเป็นหลักนะ
ครับผม
หลวงปู่มั่นหลวงอะไรเขามีพระธาตุทั้งหมดบางคนผมก็เป็นพระธาตุใช่ไหมครับคือการที่ว่าพระธาตุเนี่ยมันการคิดไปเอง
ครับ อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายทินน้ำลมไฟอย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องพระธาตุเนี่ยเป็นคนคิดเองและท่านก็ไม่เคยพูด
ครับ
ครูบาชายก็ไม่เคยพูดหลวงตาศรีทรัพย์ก็ไม่ได้เคยพูดลูกศิษย์ไปพูดกันเองแล้วคุณมาจับประเด็นแล้วก็มาด่าเขาขึ้นโพสต์ปุ๊บ พระพยอมก็ไปด่าอีก
ครับ
แล้ว คุณรู้เปล่าเขาจะพูดหรือเปล่า เขาไม่ได้พูดนี่ผมดูแกก็ไม่ได้พูดแต่พระลูกศิษย์คือคนเราศรัทธาเนี่ยเราไปห้ามได้เลยครับ ความศรัทธาของคนเนี่ยความเชื่อของคนเราห้ามไม่ได้ พระธาตุเนี่ยมีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงคุณก็ไปพิสูจน์เองนี่ครับแต่เขาไม่ได้พูด
ครับ อืม
ใช่ไหมเขาพูดไหม
ไม่ได้พูดฮะ
เขาไม่ได้พูดไงแต่คุณก็จับมาเป็นประเด็น
ฮะ
ก็ด่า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 เอาบุหรี่มาด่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 า
ฮะ
นะพอเราไปเตือนปั๊บด่าด่าด่าเอ๊ะคุณอะไรกันผมเลยเรียกว่าไอ้พวกใบลานว่างไง
ครับ
ใบลานคือความรู้ แต่ในหัวไม่มีอะไรเลยเรียนมาก็ ไม่ได้อะไรเลย
แล้วเหงื่อออกมาเป็นเม็ดจริงเหรอฮะ
ไอ้นั้นผมไม่รู้ผมไม่เคยเห็นแต่จริงหรือเปล่าเนี่ยต้องไปถามคือเป็นเม็ดเป็นเหงื่อเนี่ยผมไม่รู้ไง
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ได้พูด ว่าจริงหรือไม่จริงท่านก็ไปพิสูจน์เอง
ครับ
ปัญหาคือพระไม่ได้พูด ลูกศิษย์พูดกันเองแล้วมาจับเป็นประเด็นเขาเรียกว่าฟังไม่ได้สับจับมากระเดียด
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วคุณก็ไปโพสต์ด่าพระพยอมก็สมลงเข้าไป พูดไปเรื่อยเปื่อยเลยคือคนไม่มีสติ ไม่มีสติสัมปชัญญะ
ครับ
ก็ผมแถลงข่าวผมยังมีสติอยู่ตลอดเวลาเลย แต่มีบางคำที่ผมอาจจะรุนแรงอันนี้สไตล์ของผม แต่เราก็มีสติครับในการแถลงไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูไปเรื่อยเลยโพสต์ถ้าแน่จริงมึงออกชื่อมาดิ
ฮะ
ถูกไหมมึงออกมาเลยชื่อมึงแน่จริงอ่ะ
ฮะ ครับ
ออกมาเลย มันหน้าตัวเมียไงพวกนี้มันไม่แน่ไง ออกมาเลย
แล้วตอนนี้มันเป็นประเด็นสังคมท่านอยากจะพิสูจน์ไหมคะว่ามันเป็นพระธาตุจริงๆไหมอะไร
ไม่จะไปทำพิสูจน์เพราะเรามาเราไม่ได้มาเรื่องพระธาตุ พระธาตุอยู่ในหัวข้อ1 ใน 7ที่เขาร้องเรียนแต่เราพูดแล้วว่าหลวงตาไม่เคยพูดเรื่องพระธาตุ หลวงตาไม่ได้อวดอุตริ เรื่องเงิน1 ล้านพี่ก็อธิบายไปแล้วอยู่ในหัวข้อ7หลวงตาทรัพย์ไม่เกี่ยว น้องคิดดูดิเจอหลวงตาสินทรัพย์เขาเดียวให้เงินมาล้านนึงเนี่ย น้องว่ามัน ให้พี่มาล้านนึง ทนายกองทัพธรรมมูลนิธิยังไม่เกิดเลย ไปตั้งได้ไงมันเกิดขึ้นมาเองอ่ะมันเกิดของมันตอนหลวงปู่แสงอ่ะ ท่านยังไม่รู้เรื่องเลย จะไปหาท่านได้คือไอ้พวกนี้นะมันไม่ได้ศึกษาข้อมูลมันไม่ได้ตามเพจเรือข้อมูลว่าให้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วถามดูทุกวันนี้มูลนิธิทนายธรรมช่วยพระภิกษุสงฆ์ทั่วประเทศไหม พวกคุณทำได้ไหมเนี่ยพวกมึงทำได้ไหมเนี่ย มึงมีแต่ตำหนิพระนู่นตำหนิพระนี่ ไม่ใช่มูลนิธิเราทำงานเราต้องตรวจสอบเห็นไหมเราประนีประนอมเราไปคุยเราไปเจรจาก่อนเพื่อให้หาข้อยุติ แต่เมื่อท่านไม่ทำก็ตามสบายเลย ก็ย้อเลื่อนเลยแล้วพี่จะตามด้วยนะ ยังไงต้องสอบอธิกรณ์ยังไงก็ต้องโดน157เพราะสิ่งที่คุณทำคุณรับแล้วอ่ะ คุณไปรับในการไลฟ์สดแล้วว่าผิดพลาด คุณเอาความลับ เอกสารลับลับมากไปเปิดเผยเนี่ยมัน164ไงจำคุก5 ปีนะ อย่าทำเป็นเล่นไป คุณแล้วหลวงตาเนี่ยตกลงไม่ต้องอธิกรณ์แต่คุณตั้งเหมือนกับสอบอธิกรณ์ลงนิคหากรรมเนี่ยมันไม่ใช่มันถูก คือคุณต้องให้ความเป็นธรรมหลวงตาณวันนั้นเนี่ย ถ้า หลวงตาสินทรัพย์ ไม่มีทนายอนันต์ชัย ไม่มีทนายอัศวิน จะเป็นยังไงผมถาม พวกคุณเล่นกันทั้งจังหวัดเลยเหรอ เพราะนั้นพวกคุณก็ต้องโดน ทั้งจังหวัดแหละ ผมเอาทั้งผมลื้อทั้งจังหวัด ใครอยู่เบื้องหลังผมลื้อหมด ตอนนี้ผมไม่ส่งข้อมูลมา ผิดผมเล่นเล่นเลย ผมไม่สนใจหรอก เพราะเราทำลงไม่ทำลาย แต่คุณทำลาย ป้องปรามกำจัดพุทธบริษัทสี่ที่จะมาทำลายพระพุทธศาสนา เราทำ เพราะนั้นฝากเตือนด้วยฝากเตือนในพวกที่อยู่เบื้องหลังทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวคุณเจอผมแล้วคุณจะรู้นรกมีจริง นะครับโอเคนะ
ครับผม
โอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะ
ได้ครับ
ครับนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้นะครับแถลงข่าว3ประเด็นที่วัดบ่อน้ำพระอินทร์วันนี้ ทนายอนันตชัยตอบชัดนะครับ เอาจริงถ้าใคร หมิ่นประมาทถ้าใครนะครับมาลบหลู่มา กล่าวโทษมากล่าวร้ายนะครับพระอาจารย์ที่วัดด่านพระอินทร์ท่านพร้อมที่จะฟ้องกลับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ